สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ นะครับท่านที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่สองนะครับเพื่อจะติดตามเนื้อหาสำหรับคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เคยประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์กับผมนะครับสองตอนที่แล้วและสนใจตอนที่สามนะครับซึ่งเป็นตอนต่อจากสองตอนที่แล้วก็ต้องบอกว่าต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่สามจะพูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่ผมคาดการณ์ผ่านมุมมองวรรณการนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะหลังตลาด crash นะครับหลังเกิดเศรษฐกิจที่เรียกว่า Great Reset ขึ้นนะครับอะไรจะเกิดขึ้นตามมาในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้ยังไม่เกิดนะครับก็ยังไม่ทำนะแต่ว่าขณะนี้มีอาการแทรกซ้อนในเรื่องของสงครามนะที่เกิดขึ้นนะครับก็ติดตามดูกันนะครับ สำหรับท่านที่นะเป็นผู้รับชมทั่วไปนะครับที่ยังไม่ค่อยรู้เข้าใจนะเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเงินโลกนะครับเงินสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนะจากอดีตมาถึงปัจจุบันนะครับก็แนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นคอร์สสัมมนาออนไลน์นะครับที่มีค่าใช้จ่ายนะครับท่านสามารถนะสมัครเข้ามานะครับรับฟังนะสัมมนาออนไลน์ได้นะครับ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับจะจัดขึ้นในเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม หกห้า เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับ สามชั่วโมงเต็ม ท่านที่สนใจติดต่อผ่านเข้ามาใน ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ เสกเก้าห้าเก้าเก้า นะครับในการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้จะมีเนื้อหานะสำคัญดังนี้นะครับคือความสำคัญของเงินการสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายใช่ไหม เงินจากระบบธนาคารกลางนะปัญหาเศรษฐกิจและการเงินขณะปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษ ครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยกันนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับเป็นภาพองค์รวมแล้วกันนะครับให้เห็นถึงปัญหาบางประการนะที่ผมมองเห็น นะว่า ระบบนะเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศนะครับ ในในหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับ นับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะก็คือสงครามโลกที่สองนี้สิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับนับจากนั้นมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าระบบนะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจทุนนิยมบริโภคนิยมนะการเมืองนะสังคม ที่มีระบอบประชาธิปไตยระบอบคอมมิวนิสต์นะครับการต่อสู้กันนะในช่วงของสงครามเย็นต่างๆเนี่ย นะระบบต่างๆนะที่เราคิดว่ามันดีไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจการเงินนะระบบการเมืองสังคมนะครับแต่ทุกวันนี้มันสะท้อนออกมาให้เราเห็นนะว่าระระบบต่างๆเนี่ยนะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันตอบโจทย์หรือเปล่าว่ามันทำเพื่อคนส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าระบบที่ ทำให้คนส่วนใหญ่อยู่ดีกินดีนะชีวิตมีความเป็นปกติสุขนะมีความสงบสุขมีสันติสุขเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นระบบที่ยั่งยืนแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามนะครับระบบที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับคนส่วนใหญ่นะแต่ว่ามันให้ประโยชน์กับเฉพาะคนกลุ่มเล็กๆนะกลุ่มผู้ที่มีอำนาจเนี่ยนะระบบนั้นก็อาจจะไม่ยั่งยืนนะครับแล้วก็จะเสียหายในที่สุด ถามว่าสังเกตได้จากไหนครับก็สังเกตได้จากนะสิ่งที่เกิดปรากฏขึ้นมาหรือว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะครับ สิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าปัญหาหนี้สิน ทั่วโลกนะครับมันขยับสูงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่รายได้นะของทั่วโลกเนี่ยมันเติบโตช้ากว่าเขาเรียกว่ามันเกิดแกปเกิดช่องว่างนะเกิดการถ่างห่างออกกันนะระหว่างหนี้สินกับเรื่องของรายได้ นะซึ่งมันสะท้อนออกมาให้เห็นว่านี่คือปัญหานะของระบบนี้นะครับว่าทำไมคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยถึงเต็มไปด้วยหนี้สินนะทำไมต้องแบกรับหนี้สินตั้งมากมาย นะนี่คืออาการที่สะท้อนมาให้เห็นนะครับและเป็นคำถามว่าระ ระบบเนี่ยมันทำเพื่อคนส่วนใหญ่เป็นอันดับแรกจริงหรือไม่นะครับ สิ่งที่ตามมาให้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือความถ่างห่างนะของรายได้ความมั่งคั่งระหว่างชนชั้น นั่นคือชนชั้นบนนะประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับชนชั้นกลางและล่างประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ย ปรากฏว่า รายได้นะครับกับความมั่งคั่งนี่มันถ่างห่างออกจากกันมาก นะแล้วยิ่งเกิดสภาวะนะที่ เอ่อเป็นวิกฤตต่างๆเนี่ยสภาวะนี้ยิ่งถ่างกว้างมากขึ้นนะครับคือคนรวยยิ่งรวยขึ้นคนจนยิ่งจนลง จนลงถึงขนาดที่เรียกว่า อาจจะเป็นบุคคลล้มเหลวในชีวิตเลยก็ได้นะคือเคยมีทรัพย์สินเคยมีการงานทำเนี่ยอาจจะสิ้นเนื้อประดาตัวเลยก็เกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับมันคืออาการที่สะท้อนออกมาให้เห็นว่าระบบที่มีอยู่นะหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย นะมันเป็นระบบที่ทำเพื่อคนส่วนใหญ่เป็นอันดับแรกหรือไม่นะถ้าใช่มันก็จะตั้งอยู่ได้แต่ถ้ามันไม่ใช่มันก็อาจจะตั้งอยู่อย่างยั่งยืนไม่ได้ในที่สุดนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะเกิดการ Great Reset หรือการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั่นเองนะเพราะฉะนั้น เราลองมองรอบๆชีวิตนะรอบๆตัวเรานะว่าระบบเศรษฐกิจการเงินนะการเมืองสังคมนะที่ผ่านมาในหลายทศวรรษในหลายสิบปีเนี่ย มันตอบโจทย์ นะของคนส่วนใหญ่หรือเปล่าความกินดีอยู่ดี นะความเป็น ปกติสุขนะความมีความสงบสุขนะความมีสันติสุข นะทำให้คนที่ขยันตั้งใจประกอบอาชีพการงาน นะสามารถตั้งตนเองเลี้ยงดูตนเอง อยู่เนี่ยได้จริงหรือไม่นะครับเพราะว่านับวันเราจะมองเห็นปัญหานะครับทางเศรษฐกิจการเงินนะความยากลำบากเดือดร้อนนะครับแล้วก็ส่งผลไปถึงปัญหาทางด้านสังคมนะฮะ นะเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันบ่งบอกถึงว่าผู้คนในสังคมเนี่ย พึ่งพาตนเองได้น้อยลงน้อยลง นะเพราะฉะนั้นนี่คือคำถามที่ชวนให้คิดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเล่าไปคืออาการนะเราต้องติดตามดูต่อไปนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ